เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญที่ได้ความนิยมที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหาเหรียญที่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะเนาะกล่องนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นกล่องที่นักสะสมท่านหนึ่งจากจังหวัด รู้สึกว่าจะเป็นแถวติวานนท์นะตลาดขวัญตลาดนี้ชื่อเสียงดังใน เอฟ ซี ฮะนะตลาดขวัญเนี่ยประมาณนั้นจังหวัดนนทบุรีก่อนหน้าโน้นป้าปาก็เคยไปบ่อยๆ <laughs> เคยไปบ่อยๆแถวแถวติวานนท์แถวแถวนู้นเลย เอฟ ซี ฮะเนาะโอเคเดี๋ยวป้าปาขออนุญาตพูดอ่าเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปเนาะอืมค่อนข้างจะมีกล่องจะมีขนาดใหญ่ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวป้าปาอาจจะวางกล้องไว้เพราะว่ากล่องเขาขนาดใหญ่ จะมองไม่ค่อยสะดวกนะรอป้าปาแป๊บหนึ่งอ่ะได้ยินเสียงป้าปาเปิดกล่องไหม อืมนักสะสมท่านนี้น่าจะส่งเหรียญ มาให้ช่องของป้าปาเป็นครั้งที่สองแล้วมั้งเนี่ยหลังจากเขาติดตามช่องของป้าปามานะก็เป็นท่านอาวุโสท่านหนึ่งผู้อาวุโสท่านหนึ่งนะจากจังหวัดอ่านนทบุรี นะโอเคเนาะอืม <laughs> ทราบมาคร่าวๆ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรประมาณนี้แหละนะท่านเก็บไว้นานละนะก็ถือว่าอ่ะเก็บไว้นานแล้วก็อยากจะแบ่งปันออกอะไรประมาณนั้นอ่ะได้ข่าวมาจากแอดมินส่วนตัวป้าปาเองก็ไม่คุยได้ไม่ได้คุยกับลูกค้าเป็นทางการเพราะป้าปาไม่มีเวลาก็จะยกทุกอย่างให้กับแอดมินเป็นผู้ดำเนินเรื่องต่อไปสำหรับคุยกับลูกค้า เพียงอ่ะ ถ้าพระเตปเยอะ เอฟ ซี ป้าปาขออนุญาตตัดเลยนะฮะเราได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะอึ๊บ อึ๊บเดี๋ยว เอฟ ซี รอป้าปาก่อนป้าปาขออนุญาตตัดออกจากกันก่อนฮะอึ๊บอืม เอฟ ซี ฮะเราได้กันมาราวสักสามชิ้นที่อยู่ในกล่องเมื่อกี้นะประมาณสามชิ้นแต่ว่าปาจะเปิดไปลวดๆให้ดูกันไปเลยนะเพราะว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก จะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทด้วยอะไรมาติดตามกันนะก็น่าจะเป็นเหรียญเก่าเก็บถ้าระดับผู้อาวุโสเก็บไว้เนี่ยเขาน่าจะเก็บมานานแล้วนะการเก็บเหรียญบางครั้งก็ เนาะเหรียญที่ระลึกส่วนใหญ่ใครเขาก็ยังไง เอฟ ซี ใครเขาก็ไม่ได้เก็บใส่ตลับหรือว่าถุงซิปใครถุงซิปมันอะไรประมาณนั้นนึกออกเนาะอืมก็อาจจะมีเหรียญเก่าเก็บให้ดูกันอาจจะมีเหรียญใหม่ให้ดูกันมาเรามาลุ้นกันจะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญอะไรกันแน่อ่ะอันนี้ก็เป็น <laughs> เอฟ ซี หมายเลขบัญชีธนาคารเขาเนี่ยนะถึงป้าปาถึงบอกทุกคนนะพยายาม ให้เพิ่มลายใครที่จะขายเหรียญในช่องของป้าปานะจำเป็นก็คือการเพิ่มลายนะเวลาแอดมินเขาโอนเงินถ่ายเทเงินอะไรให้กับท่านอะไรประมาณนี้หรือว่ารูปเหรียญจะต้องถ่ายมาอะไรมาเนี่ยเขาก็ได้ขายเหรียญแบบนี้ หลายคนอาจไม่เข้าใจทำไมต้องเพิ่มลายยุ่งยากหรือช่องป้าปาอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ยุ่งยากนะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะฮะมีผลบวกไว้ไงสำหรับตัวท่านเองนึกออกไหมฮะนะโอเคเนาะถ้าท่านลองซื้อผ่านซื้อขายผ่านโทรศัพท์ดิ นะ จะยุ่งยากแล้วเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี ซื้อขายผ่านโทรศัพท์ค่อนข้างจะยากมากเลยนะยากมากเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกจริงๆเนาะเป็นเหรียญที่ระลึกจริงๆปอปาอาจจะให้ดูคร่าวๆกันไปแบบนี้ก่อนอ่าถุงนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะฮะก็คือจะปอปาจะเทออกเลยเขาอาจจะแยกวาระมาแต่ว่า ปอปาจะเอารวมกันแบบนี้เลยเนาะรวมกันแบบนี้เลยปอปาคงจะแกะไม่ไหวแน่เลย เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญ เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะก็มีกันหลายวาระยังไงดีเอ่ย เอฟ ซี ปอปาจะ ปอปาต้องตัดออกเลยนะเพราะถึงมือปอปาแล้วไม่เป็นไรหรอกนะนะ เอฟ ซี ทางบ้านก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมอ่าอย่างน้อยๆให้เห็นแบบนี้ก็ยังดีเนาะอ่ะนี่คือเหรียญที่ระลึก วาระกี่วาระกันวาระต่างๆดีกว่าเนาะอ่ะเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ยนะอ่ะ อ่ะถึงมือปอปาแล้วปอปาเปิดอย่างนี้เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคลิปวิดีโอจะยาวจนเกินไปตรงนี้จะเป็นเหรียญที่ยี่สิบบาทที่ลึกโอ้โห เอฟ ซี เขาใส่ถุงมาแบบนี้เลยให้ดูกันตรงนี้ก่อนนะฮะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกเอาแค่นี้ก่อนนะมากันเยอะเยอะแบบเนี้ยให้ดูแค่นี้ก่อนนะเราจะได้ดูชิ้นที่สองที่สามกันไปเนาะอ่าถ้าปอปาจะมาแกะถุงซิปออกหมดทุกเหรียญเนี่ยคาดว่าคลิปวิดีโอคงจะต้องใช้เวลานานจนเกินไปฉะนั้นปอปาทำให้ดูอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะอ่าอืด อันนี้ก็อะไรกันเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน <laughs> หมายเลขบัญชีธนาคารนะเดี๋ยวว่าปาเก็บใส่ถุงรวมๆเขาไว้ก่อนเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะเขาใส่มาสามถุงเลยดีฮะนะคนโบราณหรือว่าคนอายุมากแล้วเนี่ย เอฟ ซี ฮะรุ่นอาวุโสเนี่ยเขาทำเนี่ยเขาจะละเอียดละออนึกออกไหมฮะนะเขาจะละเอียดละออส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะโอเคเนาะอ่ะจบจากเหรียญ เหรียญที่ระลึกแล้วปอปาจะดันออกไปทางโน้นเลยรู้แล้วเนาะเมื่อกี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะนะถ้ามีอะไรคาดเคลื่อนวาระอะไรไงเดี๋ยวเดี๋ยวปอปาจัดให้หนึ่งก็จัดการให้เอาปอปาจะดันขึ้นไปสูงตรงนี้แล้วนะนะปอปาจะเปิดถุงต่อไป เราจะเปิดถุงต่อไป เอฟ ซี ฮะอันนี้น่าจะเป็นที่น่าจะเป็นที่ลึกทั้งหมดแหละแต่เป็นเป็นอาจจะเป็นแบบคนละชนิดราคาประมาณเนี้ย เนาะเอาน่าจะใช่ เอฟ ซี ฮะอ่าหลังจากที่นักสะสมท่านนี้เขาส่งเหรียญมาครั้งแรกฮะ ถามว่าเขาเสี่ยง ที่จะได้เงินค่าเหรียญไหม เขาก็เสี่ยงนะฮะแต่ พอเขาส่งมาล็อตแรกแล้วรู้สึกว่าพอแอดมินนะก็โอนเงินโอนทองเขาเรียบร้อยค่าเหรียญแล้วไม่นานเนี่ยเขาก็ส่งชุดนี้ตามมาอีกเนี่ย เอฟ ซี ฮะ นะก็หลายคนที่ยังสงสัยช่องของป้าปาเนี่ย มีร้านแยกอยู่ไหมมีสาขาไม่มี เอฟ ซี ฮะนะไม่มีไม่มีสาขาไม่มีอะไรทั้งสิ้นอันนี้เป็น อ่าเดี๋ยวป้าปาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าจะได้ดันออกไปเนาะจะได้แยกออกไป เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ ตัวนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะใช่ไหมอ่าสิบบาทที่ระลึกจริงๆด้วย เอฟ ซี อ่าที่ละอ่าสิบบาทที่ระลึกเนี่ยประมาณเนี้ยนะอ่าเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึก กองเนี่ยเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกเรารู้สึกว่าอ่าสิบบาทที่ระลึกเหมือนกัน แต่ตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะน่าจะเป็นพิเศษและมีพิเศษเลยไหมดูก่อน อ๋อไม่มีฮะเป็นสิบบาทที่ลึกเช่นเดียวกันบางคนบางท่านสมัยก่อนเนาะคำว่าเหรียญที่ลึกใช่ไหมเขาก็จะแยกไปใส่ตลับเก็บไว้ต่างหากอะไรก็มีนะพอมาปัจจุบันวันนี้ถึงค่อยๆรู้ไงข้อมูลอ๋อใส่ตลับไว้นะก็เป็นเหรียญที่ลึกธรรมดานี่แหละอะไรประมาณนั้นอืมตรงนี้ก็มีความพิเศษหน่อยอันนี้จะจะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่สิบบาทที่ลึกนิกเกิลขัดเงานะเป็นขัดเงา เอฟ ซี ฮะหนึ่งวาระ เป็นนิกเกิลขัดเงาเนาะเอ้า เอฟ ซี หลุดไม่เป็นไรแค่นี้ก่อนนะนี่ก็อีกวาระหนึ่งอันนี้ก็นิกเกิลขัดเงารู้สึกว่าเราจะได้มาสามเหรียญ สามเหรียญสองวาระเนาะอ่านี่วาระเดียวกันนี่อีกวาระหนึ่งหลังจากนั้น อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญของราชยี่สิบห้าปีก็เป็นเหรียญสิบบาทที่ลึกอยู่ในชุดนี้แหละนะแต่เขามีขนาดที่เล็กกว่าแล้วก็ผลิตออกมาเป็นวาระแรกของเหรียญสิบบาทที่ระลึก อ่า เอฟ ซี ฮะอันนี้ก็จะเป็นของราชครบยี่สิบห้าปีโอเคเนาะประมาณเนี้ยอ่ะเราป่าจะแยกวางไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะจบละ เดี๋ยวหลังจากนั้นอันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทคุดตรงเดี๋ยวปอปาไม่ได้อืมประมาณนี้นะฮะนี่ห้าบาทคุดตรงใครที่มีนะฮะสามารถติดต่อมาห้าบาทคุดตรงนะอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า ห้าบาทคุดตรง เอฟ ซี ฮะใครที่มีอ่ะติดต่อมานะติดต่อมา ปอปายินดีรับซื้อนะจะผ่านการใช้งานมาแล้วหรือไม่ผ่านก็ตามปอปายินดีรับซื้อได้กันมากี่เหรียญตรงนี้อืมหลายเหรียญพอสมควรอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะวางตรงนี้อันนี้ของลาดใช่ไหมของลาดเดี๋ยวปอปาหยิบไว้ตรงนี้ดีกว่าเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วเนี่ยใครที่ดูอยู่นะฮะดูคลิปให้จบนะ เผื่อปอปาไม่ลืมปอปาจะสรุปให้ดูว่าเหรียญที่ที่ส่งมาเนี่ยรับซื้อทั้งหมดไหมนะ เอฟ ซี อ่าที่ผ่านไปสองรายการก็ยี่สิบบาทกับสิบบาทที่ระลึกสีเดียวนะโอเคเนาะอ่าตรงนี้ก็เป็น เป็นเหรียญห้าบาทคุดตรงเช่นเดียวกันนะเขาแยกถุงมาเฉยๆอ่ะห้าบาทคุดตรง เอฟ ซี ฮะเนี่ยนะอ่ะ ปอปาจะรวมเลยนะฮะอ่ะรวมเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวปอปาไปจัดการเองทางด้านสภาพผิวเหรียญอะไรประมาณนั้นอ่านี่ห้าบาทคุดตรงฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็โอ้โหราคาสูงแล้วก็ข้อมูลอะไรเขาก็มีด้วยนะข้อมูลเขาก็มีด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันอ่ะโอเคเนาะนี่คือห้าบาทคุดตรงเห็นไหมเอ่ยปอปาไม่ได้วางกล้องให้ดูสนี <laughs> อ่ะใครที่มีฮะแบบนี้ปอปาก็รับซื้อเช่นเดียวกัน เราเดี๋ยวเราจะปิด ปิดท้ายถุงนี้ เอฟ ซี ฮะมาดูกันโอ้ยเหรียญท่านเยอะมากเลยเนี่ยเนาะโอเคเนาะ อ่ะถ้าเจ้าของเหรียญดูอยู่ปอปาฝากขอบคุณด้วยนะปอปาฝากขอบคุณ ตรงนี้ เอฟ ซี ฮะจะเป็น เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกแน่เลยนะฮะเป็นเหรียญสองบาทที่ระลึก หลายวาระเลยเนาะโอ้ท่านส่งมาเยอะเลย เอฟ ซี ท่านส่งมาเยอะเลย ปอปาจะเปิดให้ดูหมดไหมอ่าวันนี้คงต้องทำงานกันหนักหน่อยละเหรียญเหรียญที่ลึกเข้ามาเยอะเลย เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะ ตัวนี้จะเป็นเหรียญสองบาทที่ลึกนะ อ่ะเนี่ย เอฟ ซี ใครที่มีนะฮะสามารถติดต่อมาเพราะว่านานแล้วใช่ไหม ที่เราไม่เห็นปะปา ประกาศรับซื้อเข้าขายออกเพราะว่าติดรายการอื่นๆอยู่ใช่ไหมเพราะเหรียญสองบาทที่ระลึกนั้นที่จริงถ้าพูดถึงความสะสมน่าเก็บสะสมเพียงแต่ว่าราคาเขาไม่สูงไม่แรงนะฮะซื้อขายกันแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเกินนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหมฮะ ปอปาก็เลยไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำบ่อยแต่ใครมีลองติดต่อมาหาแอดมินฮะแต่ต้องเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพค่อนข้างดีนะถ้าสภาพผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยนักสะสมที่ซื้อไปเก็บสะสมเขาไม่นิยมเล่นหาสักเท่าไหร่นะเขาไม่นิยมเล่นหาสักเท่าไหร่โอเคเนาะ วันนี้เราเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันได้เหรียญมาค่อนข้างมากเลย เอฟ ซี ฮะอืมอันนี้อ่ะปอปาดึงดึงออกจากถุงแบบนี้เลยตรงนี้น่าจะเป็นอันนี้เหรียญห้าบาทที่ระลึก เอฟ ซี ปอปาไม่ถอดออกจากถุงนะฮะเพราะว่าพื้นที่เราไม่พอละนะปอปาไม่ถอดออกจากถุงละเพราะว่าเวลาก็จะถึงที่กำหนดพอดีประมาณสักสิบ สิบกว่านาทีประมาณเนี้ยโอเคเนาะนี่คือเหรียญ ห้าบาทที่ระลึกใครที่มีนะสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ทั้งหนึ่งบาทห้าบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ครับปอปายินดีรับซื้อหรือว่ายังไงแล้วทางด้านสภาพผิวเหรียญก็คงต้องคุยกับแอดมินด้วยนะโอเคเนาะอ่ะมาดูชิ้นสุดท้ายตรงนี้คืออะไรกันเอ่ย ตรงนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกอ่ะเป็นหนึ่งบาทที่เรียกว่าปาให้ดูคร่าวๆเนาะเขาทำแบบแบบนี้อึ๊บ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 เดี๋ยวก่อนนะฮะอึ๊บ วันนี้น่าจะได้กันมาตั้งแต่หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทที่ระลึกกันเลยทีเดียว เอฟ ซี เนี่ยตรงนี้จะเป็นหนึ่งบาทที่ระลึกนะฮะเพียบเลย อ่ะปาปาวางให้แบบนี้แล้วก็ ให้ เอฟ ซี ดูภาพรวมว่า <coughs> บางคนบางท่าน <coughs> เคยให้ เอฟ ซี ฮะ ถามว่าช่องประปารับซื้อจริงไหมคุยกับแอดมินสหนึ่งสนาน บางครั้ง จะมาขายถึงหน้าร้าน อยากจะมารับเงินส่วนตัวเองเกรงว่าจะโดนโกงอะไรประมาณนี้เกรงว่าช่องประปานั้นจะไม่จะไม่จ่ายเงินจ่ายทองรับซื้อจริง เอฟ ซี ฮะถามไปถามมาฮะ มีเหรียญที่ระลึกห้าบาทที่ระลึกยกตัวอย่างนะฮะห้าบาทที่ระลึกอยู่เหรียญหนึ่ง มีเหรียญหนึ่งบาทเรือหงอยู่สองเหรียญอันนี้ปาปาเปรียบเทียบให้ฟังนะที่ผ่านมารับข้อมูลจากแอดมิน แอดมินก็เลยต้องแจ้งไปว่าเหรียญที่คุณถืออยู่นะนะฮะ มีสองสามเหรียญฮะราคาซื้อขายถ้าผ่านการใช้งานแล้วขายไม่ได้ด้วยถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็เกินหน้าเหรียญแค่ห้าบาทสามบาทเจ็ดบาทเท่านั้นเองบางคนเขาไม่เข้าใจ นะแล้วใครที่มีเหรียญระดับนี้ ต้องการแบ่งขายแต่ถ้ากลัวปะปาจะไม่จ่ายเงิน ไม่ต้องกังวล เอฟ ซี ฮะขอให้ท่านเพิ่มไลน์เป็นช่องของปะปาจริงๆซะก่อนเนี่ยนักสะสมท่านเนี่ยเขาอยู่ถึงจังหวัดนนทบุรี นะ เขาส่งมาเป็นครั้งที่สองครั้งก่อนครั้งแรกก็มากอย่างเงี้ยเยอะหลายมากหลายอีหลีขนาดนี้แหละ เอฟ ซี เขาก็ยังกล้าส่งครั้งแรกพอเขาได้เงินจากช่องของปะปาไปตอนนี้ไม่ต้องกังวลเลยมากนะ เอฟ ซี ถ้าตรงไหนรับซื้อจริงนะฮะเราก็ขายได้เลยเพียงแต่เราจะคุยตรงไหนได้ถูก อืมจำเพาะจำเหมาะสำหรับตัวเองเท่านั้นเองก็ไม่ต้องกังวลนะ เอฟ ซี นะฮะนะอืมต้องดูด้วยเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกสองบาทที่ระลึกเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดา ไม่มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว เอฟ ซี นะฮะแต่ท่านท่านเหรียญของท่านไปตรงตามที่พื้นที่ไหนเขาประกาศรับซื้อถ้าตรงแล้วติดต่อเขาได้ขายได้แสดงว่าเหรียญท่านไม่ใช่เหรียญปกติธรรมดาผ่านที่ลึกธรรมดานะอาจจะเป็นเหรียญพิเศษไปกว่านั้นแต่ถ้าปกติธรรมดาเนี่ยซื้อขายเจ้าของเหรียญเขารู้ฮะ ว่าราคาเกินหน้าเหรียญว่าจะเป็นยี่สิบบาทสิบบาทที่ระลึก ห้าบาทสองบาทฮะราคาเนี่ยจะอยู่กันเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองยกเว้นแต่ว่า จะเป็นวาระที่ได้รับความนิยมนะโอเคนะถึงจะมีราคาสูงกว่าวาระย่อยๆ หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทที่ลึกตรงนี้ เอฟ ซี ฮะไม่มีราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ไม่ต้องถึง หนึ่งหมื่น แล้ว เอฟ ซี นะฮะตรงเนี้ยไม่มีราคาถึง หนึ่งพัน บาทแม้แต่เหรียญเดียว โอ้โหถ้าถ้าเหรียญละ หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทเนี่ยโอ้ยตายเลยปอปาจ่ายไม่ไหวคือนักสะสมเขาศึกษามาแล้วไงว่าคุณปอปาเขา เขาพูดราคาระดับเนี้ยแล้วฉันเองเจ้าของเหรียญเนี่ย ฉันก็สืบเสาะข้อมูลราคาของเหรียญทางอ๋อหลายๆพื้นที่มาแล้วราคาก็ใกล้เคียงกันนี่แหละนะเขาเข้าใจแล้วว่าเหรียญตรงเนี้ย ไม่มีราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งแสนนะเขาขายเกินหน้าเหรียญให้กับช่องของปอปาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเขายอมรับความจริงได้ เอฟ ซี ฮะโอเคนะเข้ามาศึกษาร่วมกันโอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเข้ามาศึกษา เอฟ ซี ฮะนะว่าเหรียญไหนราคาแพงเป็นเป็นแสนเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญไหนราคาเกินหน้าเหรียญอาบาทหนึ่งสองบาทเราต้องมาดูกันด้วย เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะก็ขอบคุณอีกรอบแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของปอปาด้วยล่ะนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆอยากรู้ความจริงนะฮะจะได้รู้ราคาของเหรียญราคาของเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนโบราณราคาอยู่ระดับไหนทองตลาดเหรียญเขาเล่นหาเหรียญใหม่ราคาอยู่แค่ไหน เอฟ ซี ฮะเหรียญเก่าราคาอยู่แค่ไหนพูดถึงสภาพผิวเหรียญนะโอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะฮะขอบคุณจริงๆถ้าหากยังไงแล้วโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ ส่งเหรียญมาพูดคุยมาตรวจสอบกับแอดมินแล้วก็พูดคุยกับแอดมินเอานะอะไรเรารับช่วยซื้อได้นะเราก็จะช่วยนะแต่ถ้าช่วยไม่ไหวแอดมินก็จะบอกตรงๆทุกท่านเลยนะโอเคเนาะเราต้องไปด้วยกันให้ได้ เอฟ ซี ฮะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะไหวก็คือไหวถ้าไม่ไหวแอดมินก็จะแจ้งไปนะว่าเราขายไม่ได้จริงๆเหรียญนี้ปีนี้วาระนี้พศนี้เดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งไป โอเคนะขอบคุณในการติดตามรับชมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ